สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะทำขาหมูพะโล้ <laughs> แซ่บๆนี่ครับ ขาหมูขาหมูนี่ต้องเอาไปทอดก่อนนะครับทอดพอให้หนังมันตึงนะครับเนี่ย เวลาเราตุ๋นแล้วมันจะได้ไม่ยุ่ยเนาะโอเค แล้วก็ตั้งเตาเลยครับผมปั๊บ ใส่หม้อลงไปครับ แล้วก็นี่ครับ เอาขาหมูลงไปเลย นี่ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วก็ ใส่น้ำนะครับครับนี่ นี่ครับใส่น้ำลงไปครับ โอเคน้ำพอประมาณนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับนี่กระเทียมแล้วก็รากผักชีแล้วก็ พวกไอ้เครื่องพะโล้นั่นแหละครับนี่ไม่พะโล้ไม่หอมมันเนาะเอาไปคั่วก่อนนะครับไม่หอมจะได้หอมใส่ลงไปครับ เกลือครับ ผมใส่ผงชูรสพร้อมเด้อ ได้แซ่บ แล้วก็ น้ำตาลทรายครับ น้ำตาลทรายสัก หนึ่ง สอง สองครึ่ง แล้วก็ ซอสครับ ซอสฟ้าเขียวเนาะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำครับ ให้มันมีสีสัน แล้วก็ผงพะโล้ใส่ไปนิด นิดนึงเนาะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ผมใส่นิดนึง แล้วก็คนนะครับแบบนี้ ตุ๋นนะครับคราวนี้ใช้เวลา ตุ๋นเป็นสองชั่วโมงแหละครับ ถึงจะได้กินเนาะคราวนี้ มาครับพี่น้องโอ้กว่าจะได้เนาะ สุดๆอ่ะสามชั่วโมงครับ <laughs> มามา กินข้าวน้ำกันเด้อ โอ้ สุดยอด อือหือ ลุยดีครับ อือหือดูเถอะครับนี่ โอ้ หนัง ภาพยนตร์เนาะ อือหือ เดี๋ยวจัดการก่อนชิมดูก่อน อืม อื้อหือ นี่ครับ ลองจิ้มน้ำจิ้มดูครับ เนี่ย หยดติ้ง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  อืม สุดยอด ครับคำใหญ่ปึ๊บ ของแท้ นี่นะครับนี่ พริก ใส่ นี่ ของแท้ครับ มา <laughs> สุดยอด แซ่บ <laughs> มาครับ สุดยอดเลยพี่น้อง อืม ตักราดใส่ นี่ของแท้ ละลายในปาก อืม แตง อืม ของแท้ เนื้อเปื่อยรุดเลยอ่ะเนี่ย อือหืออือหือนี่ อือหือ <laughs> มีความสุข อืม อันนี้ไว้ด้วย อืม นี่ของแท้ครับ อือหือ ดูเนื้อ แม่ ปาดเบาๆก็หลุด โอ้ my goodness สุดยอด มา มาเถอะมา อื้อหือ โอ้ดูเนื้อ เห็นไหม อืม แซ่บ ต้องคำโอโอ คำ คำโอโอ ตรงนี้ นี่ ของแท้ครับ มา จุบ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 นี่ หนึ่งเม็ด <laughs> สวบ ครับ อืม อืม ฮ่าฮ่า อืม นี่คือหนังครับ เห็นไหมเนี่ยหนัง <laughs> เห็นไหม นี่ ลูกโดด ลูกโดด จัดไปครับ จัดไป ฮุบ ละลายในปาก ครับ อืม โอ้ สามชั่วโมงพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้กินเนาะ นี่ ติ๋ง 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 แซ่บ อื้อหือ มา โอ้โห ยอดอ่ะ อือหือโอ้โหหนัง อือหือ หนัง อือหือ ว้าว ว้าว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  นี่ครับ ชัว บับ ครับ พี่น้อง ใส่บักพริกครับ น้ำจิ้มนิดหนึ่งครับ คำโอโอะครับ เจ้า สุดยอด มา อืม ฟิน แซ่บอีหลาเอ้ย อีหลาคำแพง คำว่าน้องคักอ้ายให้แกส่งมา <laughs> แซ่บ โอ้ย ดึกดึกดื่นดื่นเนาะ มันใช้เวลานานเนาะ สองสามทุ่มกว่าจะได้กิน พี่น้องเอ้ย เอ็นครับ นี่ เอ็น โอ้ อืม แซ่บ อืม อยากเห็นอยู่ ตักลาดจวก บักพริก แซ่บ นี่ กระเทินละไหนๆแล้วเนาะนี่ ลาดไปจวบ แบบนี้ครับ ลุย อืม อืม แซ่บ <laughs> อืม อืม แซ่บ โอ้ เอาละครับ กว่าจะได้กินเนาะ ยาวนานสามชั่วโมงนะพี่น้องโอ้ย แต่ว่าแซ่บ คุ้มค่าคุ้มราคา <laughs> หกสิบบาทนะครับเนี่ย <laughs> เอาละครับคลิปนี้ก็ คงหลายๆคนก็ง่วงนอนแล้วเนาะอืม หิวก็ลุกขึ้นมากินรถเด้อ <laughs> อ่ะ คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับบ๊ายบายเยี่ยม